ไม่รู้จักอายบ้างหรือไงฮะ
ใครเร็วใครได้
พี่ไม่เห็นเหรอว่ามันเนี่ยไม่โยกมาหัวเราอะ
พ่อแม่อย่ามาจากไหนฉันก็ไม่กลัวหรอกนะ
พี่คะ เอายำรวมวุ้นเส้นหนึ่งที่ค่ะ
ได้เลยครับ รับรองเลย เดี๋ยวพี่จะทำให้รอไม่เกิน3 นาที
ขอเผ็ดเปรี้ยวหวานนะคะ
ได้เลย ได้ตามสั่งแน่นอน
ดูสิแซ่บแน่นอน น่ากิน
นี่เลยครับยำสูตรเด็ด
ยำจานนี้ของฉันเพราะฉันเนี่ยซื้อแล้ว
คุณครับ คุณสั่งตอนไหนครับ ที่นี่ของน้องเขา คุณก็ต้องตามคิวสิ
ยำร้านเนี่ยอร่อยดีจริงๆ
นี่คุณยังมีความเป็นผู้ชายอยู่ไหมมาแซงคิวผู้หญิงแบบนี้ได้ไงไม่รู้จักอายบ้างหรือไงฮะ
หรือว่าทำจนชินไปละ
นี่คุณพวกฉันสองคนถามเนี่ยไม่ได้ยินหรือไงฮะอ๋ออายโยอายอะสะกดเป็นไหม
อายทำไมล่ะผมทำอะไรผิด ก็ในเมื่อยำจานเนี้ยผมจ่ายเงินไปแล้วนี่ นี่ไงพวกคุณสองคนมาก่อนทำไมไม่รู้จักจ่ายเงินก่อนล่ะ
ใครบอกว่าฉันยังไม่จ่ายฉันกำลังจะจ่ายอยู่นี่ไงแต่ว่าคุณยังมาแซงคิวฉันก่อน
ไม่รู้แหละใครเร็วใครได้
ใช่ใครเลวเนี่ยใครได้
มาคนพูดแบบนี้มันจะเกินไปแล้วนะ
แล้วไงอะ
ดาใจเย็นนะอย่ามีเรื่องกันเลย เดี๋ยวเราสั่งใหม่ก็ได้
นี่พี่จะไปยอมทำไมพี่ไม่เห็นเหรอว่ามันเนี่ยไม่โยกมาหัวเราอะ
เออนะ พี่เอายำรวมเหมือนเดิมอีกที่หนึ่งค่ะ
ได้เลยครับ
ยำของชาวบ้านเนี่ยก็อร่อยดีจริงๆ
นี่พี่เห็นหรือยังว่ามันเนี่ยตั้งใจมาแกล้งเราอะ
เออนะดาไม่เป็นไรหรอก ถือซะว่ายำจานนั้นเนี่ยเราทำบุญแล้วกัน
สาธุใครที่แย่งยำฉันไปเนี่ยคอยมาท้องเสีย3 วัน 7 วันด้วยเถอะสาธุเพียง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเกือบหกซะแล้ว ของยิ่งอร่อยอร่อยอยู่
เอาแล้วนะ
พี่นะพี่
ว่าไงจ๊ะที่รัก
ฮัลโหลค่ะที่รัก เอ้านั่นที่รักกินอะไรอยู่เหรอคะ น่าทานจังเลยค่ะ สาขอกินบ้างได้ไหมคะ
ได้สิจ๊ะสาอยากกินใช่ไหมเดี๋ยวพี่เนี่ยจะสั่งให้ใหม่เลยนะ สาอยากกินอะไรเนี่ยบอกพี่ได้ทุกอย่างเลยนะจ๊ะ
แล้วรอคิวนานไหมคะ สาขี้เกียจรอค่ะ
อ๋อ ไม่นานจ้ะเดี๋ยวพี่เนี่ยจัดการให้นะจ๊ะถ้างั้นแค่นี้ก่อนนะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ พ่อค้า ไอ้ยำที่กำลังยำอยู่นั่นน่ะเดี๋ยวฉันเอานะถ้ายำเสร็จแล้วใส่ถุงให้ฉันเลยฉันจะเอา
นี่คุณจะเอาอีกแล้วเหรอพี่ผม พ่อคะด่าไม่ยอมนะ
พ่อค้าฉันเป็นลูกค้าประจำนะแล้วฉันก็มีเงินจ่ายด้วย
ยำแค่ถุงเดียวฉันก็มีปัญญาจ่ายคิดว่าคุณมีเงินจ่ายคนเดียวหรือไงฮะ
ไม่รู้แหละ พ่อค้ายังไงวันนี้ฉันต้องได้ยำถุงนั้นกลับบ้าน
เอาอีกแล้วเหรอคุณมาที่หลังอ่ะคุณก็ต้องต่อคิวน้องเขาสิทำแบบนี้ไม่ได้หรอกนะ
แล้วจะทำไมอ่ะ พ่อแม่อย่ามาจากไหนฉันก็ไม่กลัวหรอกนะ มาสิ มาสิ
ดาพี่ว่านะเขาอะต้องเอายำถุงนี้ให้ได้แหละ ให้เขาไปเถอะนะเราไม่รีบ
ค่ะพี่ด่าแล้วโคตรเกลียดเลยคนแบบเนี้ยเห็นแก่ตัวที่สุด
เอางี้ละกัน เดี๋ยวจะหาว่าฉันไม่ใจอีก ไอ้ยำถุงนั้นน่ะ ฉันขอซื้อ ถุงละ100 บาทนะพ่อค้า แบบเนี้ย ฉันก็ไม่ใช่คนเห็นแก่ตัวแล้วใช่ไหม เงินน่ะมีไหม
นี่คิดว่าตัวเองมีเงินคนเดียวจะไปเที่ยวดูถูกแล้วเงินฟาดหัวคนอื่นก็ได้งั้นเหรอฮะ
เปล่าไม่ใช่แบบนั้นซะหน่อย ฉันแค่เอาเงินเนี่ยซื้อความสะดวกสบาย อ๋อ ถ้าพวกเธอสองคนมีเงินก็ซื้อสิฉันไม่ได้ว่าอะไรนี่ หรือว่าไม่มีเงินน่ะ คนจนก็รอต่อไปนะจ๊ะ
งั้นฉันให้200แล้วฉันก็จะเอายำถุงนั้นกลับบ้าน
น้อย ฉันจะดูถูกมันเกินไปละเงินแค่เนี้ยฉันไม่ขายหรอกนะ เอาไปเลย250
ฉันให้300
400 บาท
ฉันให้500
เอาไปเลย 1,000 บาท
โห ให้1,000เลยเหรอ งั้นเชิญคุณเนี่ยเอายำถุงนั้นกลับบ้านไปเลยนะ ยำเอาหน้าถุงละ1,000ก็ยอมจ่าย
พี่ซื้อยำได้ตั้งหลายถุงเลยอะคุ้ม
แหมทำเป็นเล่นตัวไม่อยากได้เงินสุดท้ายก็หน้าเงินเหมือนกันนี่
วันนี้อดกินอีกแล้วสินะยำของฉัน
เออดาจะเสียดายทำไมเราได้เงินตั้ง1,000เดี๋ยวพี่เนี่ยจะพาแกไปกินหมูกระทะบุฟเฟ่เลยมีทั้งยำแล้วก็ปิ้งย่างตักได้ไม่อั้นด้วยนะรับรองอร่อยก็ถูกใจแกแน่นอน นี่ยำจานนั้นเนี่ยไม่มีของใครทั้งนั้น
นี่ มันหมายความว่าไงไปกินหมูกระทะอะไรกัน แล้ว พ่อค้าไอ้ยำเนี่ยมันเป็นของใครกันแน่
ก็ยำที่ฉันทำอยู่อ่ะมันไม่มีของใครทั้งนั้นแล้วก็ไม่ใช่ของพวกเธอ3คนด้วย มันของไรเดอร์เดี๋ยวไรเดอร์ก็มาเอาแล้ว
ฮะ สรุปแล้วที่เถียงกันตั้งแต่เมื่อกี้ไม่ใช่ของฉันงั้นเหรอ
ใช่ ไม่ใช่ของใครทั้งนั้นแหละ เสียโง่ซะละ
ฉันนี่ไม่เข้าใจจริงๆเลยทำไมพวกเธอ3คนน่ะต้องมาทะเลาะกันหน้าร้านฉันด้วยแล้วก็เสียเงินเป็นพันด้วย
ไม่เป็นไรไอ้เงินแค่1,000เดียวเองไม่ทำขนนักแข่งฉันร่วงหรอก
เอาบ้างดีกว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยจะไม่รู้
นี่ พวกเธอสองคน เอารถยนต์มาเลยเหรอ
ใช่ขับรถยนต์
ขับแค่มอไซค์ยังมีหน้ามาอวดอีก
นี่ฉันก็ถามหน่อยสิพวกฉันเนี่ยจำเป็นต้องอิจฉาคุณไหม ปาดาไปกันเถอะ
ค่ะ
อะไรกันวะ นี่ฉันโดนหลอกงั้นเหรอ
อ๋อพี่พงษ์ลืมบอกไปค่ะแม่ฝากมาบอกว่าพรุ่งนี้เนี่ยให้พี่พงษ์กับพี่สะใภ้ไปกินข้าวที่บ้านด้วยนะคะอย่าลืมละค่ะพี่พงษ์
รู้แล้วนะพี่ไม่ลืมหรอก
อะไรกัน นี่พวกแกสามคนรวมหัวหลอกฉันเหรอ
ผมไม่ได้หลอกนะ ผมอ่ะไม่มีเวลาอธิบายต่างหาก ผมจะบอกให้นะ คนมีอ่ะเขาไม่อวดกันแบบนี้หรอก
คนมีมักไม่อวด คนอวดมักไม่มี
ใช่นี่แต่ปากแบบเนี้ยอยู่ยากหน่อยนะเพราะสังคมเดี๋ยวนี้ เหลี่ยมมันเยอะ <laughs> ปะ หน้าแตกเลย
ไปสิครับ